ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะแฟรงค์นะวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไรหรอก <laughs> ก็ผมไม่ได้ทำคลิปไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวนะก็มาดูที่ห้องรีวิวของผมนะครับ ดูเลย เปิดไฟก่อนนะครับเปิดห้องรีวิวก่อน เห็นไหมครับไฟฉายอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ ห้องรีวิวผมครับผม แบบเป็นฉากแบบตัวเลโก้ตัวมินินะครับแบบ พวก40 บาทนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำนะครับก็ลองไปตัดทำดูนะครับเพียงแค่ทำกล่องอย่างนี้นะครับปิดไฟก่อน เปิดไฟไว้เผื่อท่านผู้ชมไม่เห็น เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกล่องอ่ะ กล่องมันอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องมันอยู่ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมตัดออกนะครับ ตัดออกก็จะเป็นฉากแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นฉากนี้นะครับ เนี่ยผมก็ถ้าผมถ่ายนะครับก็เราไปทำกันที่บ้านได้นะครับอู้หู ก็วิธีการทำหลังจากนั้นคุณก็ตัดเป็นรูให้มันแบบ พอดีกับไฟฉายคุณนะครับ ให้มันอยู่ปลายๆแล้วจากนั้นหรือว่าก็ให้เพื่อนจับก็ได้นะ ก็เล่นกันรีวิวเลยอะไรก็รีวิวไปนะครับ ไปหาทำกันได้นะครับ ลองไปทำกันดูนะที่บ้านถ้าใครกล่องใหญ่กว่านี้ก็จะดีไปนะครับนี่ เอาไว้แบบให้มันชัดดิจิทัลเลยนะครับเป็นห้องแบบรายงานข่าวรีวิวตลกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะมาก็ได้นะข่าวแบบตลกตลกนะ ผมก็จะสัมภาษณ์ตรงนี้เลยนะครับ ก็มันก็ดีครับผม เปิดไฟนะครับ พร้อมรายงานข่าวอะไรก็เอาไปเล่นกันที่บ้าน เนี่ยสนุกอันนี้คือเทค1เทค2ปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยปิดได้ เวลาเลิกเล่นก็เอาไฟฉายตรงนี้ออกครับผม นี่ครับผมจะต้องตัดรูตรงตามมาเลยนะครับ เจาะลงไปแค่ไกลอ่ะ ไกลเจาะครับเจาะตรงที่เราเล็งไว้ว่ามันไฟฉายจะพอดีนะครับ ไม่ต้องให้มันลึกนะครับเพราะลึกมันจะทะลุเกินนะครับ ก็ดีครับ แล้วก็ที่ตั้งกล้องผมด้วยครับผม เอาที่ตั้งกล้องผมไปไหนแล้วแม่ไปไหนแล้วที่ตั้งกล้อง ว้าว ที่ตั้งกล้องผมนี่ไง ที่ตั้งกล้องของผมครับนั่นน่ะ เห็นกันนะครับเวลาชาร์จก็ชาร์จไปนะไฟฉายนะครับชาร์จได้หมดอะนะครับ ก็เอาไว้ทำ พวกการ์ตูนข่าวรายงานตลกอะไรอย่างนี้ก็ ทำกันที่บ้านนะครับ ถ้ามันดีก็ทำไปนะครับ อยากกล่องเนี้ย หากล่องมาแล้วครับ มันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอื่นเสียงมันจะกลบเสียงมากครับผมตัวนี้กลบเสียง นะเนี่ย เห็นไหมครับมันกลบเสียง นี่ครับผม เนี่ยมันมีด้านข้างนี้ครับผมมันก็เลยกลบเสียงได้นะครับเนี่ยสองข้างเนี้ยร้อนมากละอุเลยร้อนมันแบบอับๆนะครับก็ดีมาก ก็ดีมากครับผมแต่ถ้ามีไฟหลายๆดวงนี้มันจะสว่างเลย นะ ผมก็เกาจะซื้อไฟฉายใหม่นะครับแล้วก็มาติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงหน้ากล้องครับผม ไอ้ตรงนั้นเอาไว้แบบรายงานข่าวไงตรงเนี้ยเนี่ย มันมีแบบที่ชาร์จเป็นชาร์จนะผม ไม่ใช่ถ่านนะครับไม่ใช่ถ่านเอาชาร์จได้เอาออกแล้วชาร์จนะครับ หรือไม่ถ้าคุณจะเอาแบบชาร์จแบบติดกล่องไปด้วยนะครับให้คุณ แบบยังไม่อยากดึงออกอะนะครับก็ติดตรงนี้เลย นี่เทปติดตรงร่องนี้เลยครับผมหลังจากนั้นก็เอาปลายชาร์จหันไปฝั่ง นี้ครับผม หลังจากนั้นก็ชาร์จเวลาชาร์จก็ติดไปอย่างนี้ครับกล่องมันก็จะติดไปด้วยครับ มันก็จะไม่ออก แต่ถ้าคุณดึงแรงจัดมันก็หลุดเลยนะ อันนี้คือแบบหน้ากาก ใครอยากเห็นหน้าผมบ้างครับผม อ้าวหันกล้องมา เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหมครับผมให้ดูนานๆแล้วเนี่ย ยอดไหมหน้าผม ก็ <laughs> ใครเห็นหน้าผมบ้าง แล้วจะใครจำผมได้นะ ในคลิปอะไรไม่รู้อะที่ผมทำกล้องตกแล้วมันเจอหน้าผมอะ นั่นแหละถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามผมเนี่ยก็รู้หมดเลยเนี่ยโอ้ เนี่ยมันฉากสว่างครับผมสว่างประมาณเนี้ย สว่างทำนองเนี้ย โดยไม่ต้องใช้สวิตช์ไฟตรงนู้นที่ผมเปิด2ดวงนะครับ อันนี้ดวงเดียวนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดไงก็เลยเอาผมก็ลองคิดดูว่ามันจะทำไง ก็เลยเป็นห้องของผมไปเลย วางเลโก้สวยงาม ดีครับผม ตัด มันก็ตรงนี้ผม นี่ปิดไฟนะครับก็โอเคถือว่าสุดยอด นะถ้าใครตัดนะครับตัดน้ำแหลมไปนี่ก็ได้นะครับถ้าตัดแหลมๆไปประมาณนี้เพราะมันกันเวลาเด็กเล่นด้วยมันจะอันตรายครับผม เพื่อกล่องมันแหลมจัดนะครับเราตัดแล้วมันแหลมไงแล้วเราไปจิ้มอ่ะ นึกถึงเด็กมั้งครับผมไม่งั้นมันจะเจ็บตายนะครับน้องมันก็จะเจ็บนะครับ โอ้ ตก ดีครับผมดีถ้าใครไปทำที่บ้านก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ เปิดไฟนะครับ เจ๊ นี่ ไปทำแบบ มันก็ดีสุดๆเลยหรือไม่ก็ไปตั้งเลโก้ก็ได้นะครับ ไฟฉายก็ติดไปได้นะครับติดตรงนี้เลย นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างนี้เลยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับ จบเลย